นายทักษิณจะป่วยทิพย์หรือว่าป่วยจริงนะครับคนหนึ่งที่เคยให้ข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วก็เงียบหายไปวันนี้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนะครับวันนี้ไปที่สำนักงานปปช.ครับไปชี้แจงข้อมูลเกี่ยวกับการป่วยของนายทักษิณนะครับในคดีที่ข้าราชการ 12 คนถูกร้องต่อปปช.ให้สอบสวนเอาผิดฐานเอื้อประโยชน์ให้นายทักษิณไปรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจโดยมิชอบตามกฎหมายนะครับท่านเสรีพิศุทธ์บอกว่าวันนี้มาให้การเพิ่มเติม
ก็คือวันนี้มา
หนังสือเชิญบอกไว้ชัดแจ้งว่าขอให้มาให้การเพิ่มเติมจากการที่ให้การไว้ครั้งที่แล้ว
เพิ่ม หนังสือเชิญ บอกไว้ชัดแจ้งว่าขอ
ครั้งที่แล้วก็ให้การไปหมดแล้วในข้อเท็จจริงแต่ว่าวันเวลาผ่านมามันอาจจะมีข้อเท็จจริงอะไรเพิ่มเติมจากทางนู้นทางนี้บ้าง
การเพิ่มเติม ที่ให้การไว้ครั้งที่ ไป นะฮะ
หรือความเห็นของแพทยสภาหรือข้อเท็จจริงที่
มัน อาจจะมีข้อจริงเพิ่มเติม จากทางนู้นทางนี้บ้างหรือความเห็น
เกิดขึ้นอะไรต่างๆนะครับ